ทำอะไรครับ
ทำกระทง
ทำกระทงกระทงหลงทางมาลูกกระทง
ลา
บ่
หลงทาง
นั่นน้องปันเห็นแล้วนั่นเห็นบ่น่ะ
ลา เอาจานใบใหญ่ๆมาให้ข่อยแหน่
โอ้ เสียบเสียบแม่เป็นคนพับ น้องปันเป็นคนเสียบ จะไปร้อยกับไผครับ
ได้กับแม่แหละ
บ่เลยไปร้อยกับผู้สาวบ่
บ่
โว้ เอาเสียบให้เสร็จแล้วเอาดอกไม้ใส่
น้องปันรู้แล้ว
เอาเข้ามาตรงนี้ลูกเดี๋ยวเอาเข้าไปอีกก่อน นี่ให้มันอยู่ตรงนี้นี่แหละ โอเค อีกอันนึง
มันทำไมแคบกัน ไม่เป็นไรใช่ไหม
นี่เสียบแบบนี้ นี่สับวางกันอย่างนี้ลูก
แม่ไม่ต้องทำน้องปันทำ
ไม่ทำให้ดูอ่ะ เสียบ
มันไปให้เขาซอยลุงนาได้หยังได้กินหยัง
ได้กินขนม
ขนมหยังล่ะ
น้องปันได้เงิน20 บาทนำ
สวยอยู่ลูกสวยอยู่
เพิ่นให้สมรา
นี่วะ
เพื่อน
กูคือสวยแต่ว่า
น้องปันมักศิลปะ
กระทงปันปันสวยอยู่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเอาลงไหนเอาลงสิ นี่สวยไหม สวยไหมครับ
แม่น้องปันลองเอาความดู
โอ้ยคือเงียงเสียปะนี่ โอ้ยไม่เอาไปเอ๊ะลอยได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ยาเฮ็ดจังสัน